หวานยืน อยู่กับลูกหลานไปมันเมื่อจะลูกโคลูกไซลูกหลาน โรคภัยไม่เบียดเบียนอายุยืนยาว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 
เป็นหมื่นปี
สาธุ
ให้ให้หลังกินเนี่ยหมื่นปี
ก็ไม่ใช่กระบาดจะได้หรอ มีถุงจะได้จ่ายก็เหมือนกัน แมววางก่อน อ่ะ เก็บวะมันต้องวางอีกนะข้างไหนข้างไหนข้างนี้นะ
ไหนก็ได้
ครบเปล่าเนี่ยลูกๆครบเนี่ยเออ เอาน้องโบ๊ทน้องเบมเร็ว อ้าวหลานต่อ รดน้ำ ผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อลายแม่บางนะครับแม่ยายพ่อตาป๋าจ้อยนี่ครับผม เอ่อแม่ของคุณกุหลาบเรือนแพง
จนเฮงๆรวย
อ่ะนี้ ป่าเริงป่าเริงนี้คนนี้ต้องแก่สวนต้องแก่สวน
มามาสลับกันสลับกัน
ต้องแก่สวน
สลับกันสลับกัน
อ่ะ อ่ะ เรา รดน้ำดำหัวอยู่ที่ร้าน ลับแลหมอกคาเฟ่ด้วยนะครับ ให้ลับแลหมอกคาเฟ่ นะฮะธุรกิจร่ำรวยร่ำรวย นะครับ เงินทองไหลมาเทมา ที่ ลับแลหมอกคาเฟ่นะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน ครับ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ นะครับตระกูลเรือนแพงนะครับ พ่อตาแม่ยาย นะครับ รดน้ำดำหัวกันที่ ลับแลหมอกคาเฟ่เลยครับ อืม โอเค นี่หลานๆลูกป่าจนที่นะฮะน้องโบ๊ทน้องบีม เอามองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยนี่วันนี้มา รดน้ำดำหัวคุณตาคุณยาย ให้พรวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยวันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นี่เรียกจากยาตีด้วยเนี่ย
หกสิบหก ศักราช สองพันยี่สิบสาม ที่ลับแล หมอกคาเฟ่ สวยงามสวยงาม สวยงาม โอ้ ให้กิจการให้กิจการ ลับแลหมอกคาเฟ่ เฮงเฮงรวยรวย ไม่มีอุปสรรคลูกค้าไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมา ตามความตั้งใจของลูกๆ
บ้านโรงแรมมันอย่างนี้
ตามพร อันประเสริฐที่คุณพ่อคุณแม่ให้กับลูกหลาน อ่า
มีทำคุณ ไป
อ่ะ
ลูกค้าเรา อ่า ลูกค้าหลังไหลเทมา เอาเอาไปใช้ก่อนนะช่วงนี้
ตระกูลเรือนแพงนะครับคุณพ่อตาแม่ยายนะครับลูกๆนะครับรับพร จากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ให้กิจการ เฮงๆรวยๆครับหมอก ลับแลหมอกคาเฟ่ นะครับ โอ้ลูกๆหลานๆนะครับ ส่งรดน้ำดำหัวกันที่ร้านเลยนะครับ โอเคเราปิดร้านแล้ววันนี้ลูกค้าเข้าร้านมาก็ ต้อนรับกัน คลึกครื้นเลยนะครับวันนี้ลูกค้ามาทั้งวัน นะครับที่ลับแลหมอกคาเฟ่ อ้าวคุณแม่ถือกล้องคุณพ่อหน่อย ก็ถืออย่างนี้ถือเลยถือเลยโอเคถือเลยถือเลยโอเคอ่ะคุณพ่อ
รวย รวยมีเรื่อง
ถือกล้องอ่า
ปลอดภัยแคล้วคลาด
อ่ะ โอเค
สุขภาพแข็งแรง
อ่ะ โอเคอ่ะคุณพ่อคุณพ่ออ้าว ก็ขอให้คุณแม่คุณพ่อนะครับอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานนะตระกูลเรือนแพงผมเองในฐานะของลูกเขย ก็จะทำตัวให้ดีที่สุดขอให้ ธุรกิจของลับแลหมอกคาเฟ่นะครับเฮงเฮงรวยรวยเงินไหลมาเงินทองไหลมาเทมา พรอันประเสริฐของคุณพ่อคุณแม่ช่วยดลบันดาลด้วยเถิด ครับ น้ำตาที่ไหล เสร็จยังลูก โอเค ลงน้ำแป๊บนึงอ่า อ่ะ ตรงนี้ร่วมเลยนะคุณพ่อโอเคอ่ะ ร่วมเลยอ่า โอเค อ่า โอเคเท้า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 หน่อยเท้าหน่อย นี่คือเท้าเกษตรกรที่เข้มแข็ง โอเคครับลุงไปเรื่องนี้วันนี้ก็ เอ่อ มีความรู้สึก อิ่มอกอิ่มใจนะครับวันนี้ รดน้ำผู้ใหญ่นะครับคุณพ่อคุณแม่ยาย แล้วก็ก็ให้ธุรกิจของคุณปริยานะฮะลับแลหมอกคาเฟ่ เฮงๆรวยๆนะเงินทองไหลมาเทมา ตั้งใจอย่างที่คุณปริยาตั้งใจวันนี้ก็ฝันเป็นจริงขอบคุณครับ บ๊าย